ขึ้นไปข้างบนเนี่ย เอายาวๆเลย
ขึ้นไปทางไปรษณีย์เลย เอามีไปจักยาวไปถึงนู่นเลยสะพานลอยเลย
บนสะพานลอย
อ่านั่นแหละเจาะเล็กไว้ฮั่นแหละ
ผมนั่นหนองไม่แป๊บเองอ่ะ
ไปปักเลยครับเพราะว่ามันเป็นเล็ก มันเป็นในห้องเล็กครับ มันเอาเล็กวางไว้แล้วครับ
อ๋อเล็กหลังเลยปะ
ปั่นลงห้าน้ำมีตัวนั่นก็ไปแห้งว่ะ ครับเป็นเป็นต่อครับเป็นต่อไปถึงตะแกรงนะครับ ครับตะแกรงเล็กใหญ่อะตัววางไว้แล้วนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่
บนน้ำตกของตึกบดินทร์
รองเท้ายังเดินผ่านได้เลย ชุ่มรองเท้ายังเดินผ่านได้เลยเพราะว่า
ยายก็คิดว่าหมาเมื่อกี้
ครับเดี๋ยวนี้มันแห้งมันหัน
เด็กราชภัฏต้องไปสอบ
น้ำท่วมขึ้นนะครับ
แต่กลัวมันดูลงไป ดูกันเนาะ อ๋อน้ำมันเชี่ยวโอ้
นะ ไหนครับ ยาวไม่ชุดไปเลย หน้าตลาดปลาทูมาแล้ว
ถึงบ้าแฟกะถึงไหนนี่น้ำ
นะ
ก็ได้
ยาวถึงตรงนางแรงวะ
ไปถึงปากห้างล่ะ
ไปถึงกับบ้านหัวบนกันค่ะโอ้
ยาวไปบนเลยเป็นทอดๆเลย
อันนี้น่าจะให้รางวัลสำหรับเด็กคนนี้
แตกแตกมันน่าจะวันนั้นแล้ว ตอนนี้เห็นไปซื้อมันว่าโง่ลงมาค่ะ เปลี่ยนซื้อก่อนเนาะ แตกแล้วอีก
เนี่ย
เออ